ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush กันอีกแล้วนะครับ ก็ในวันนี้ครับทางเกมเขาได้ปล่อย ไม่ได้เรียกว่าปล่อยดิ ได้นำโคสกิ oden เข้ามาให้เปิดในเกมกันอีกรอบครับ ก็แน่นอนครับว่าหลายคนก็อาจจะผ่านไปเพราะรอ อี เอ็กซ์ ตัวใหม่กัน แต่ผมรอไม่ไหวแล้วครับ ผมขอเปิดมาเลยแล้วกัน ก็กิจกรรมนี้นะครับก็คือเขาขอบคุณที่มียอดดาวน์โหลดเกม สี่สิบห้า ล้านดาวน์โหลดนะครับ ก็คือแจก ห้าสิบ เพชร นี่ก็รับไป ตอนนี้ผมก็คือผมดองเพชรมาเป็นแบบเดือนสองเดือนเลยเพื่อรอ อี เอ็กซ์ ตัวใหม่แต่ว่าไหนๆ oden มันเข้ามาแล้ว แล้วผมก็ ไอ ดี ผมก็คือไม่มี อี เอ็กซ์ เลยครับ ผมก็เลยคิดว่ามันต้องจัดสักหน่อยละ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดก่อนเปิดกาชากันครับ ก็คือว่าก็เป็น Bounty Festival นะครับ แบบ step ก็คือเป็น สี่ step ก็ step ละ หนึ่งร้อยสามสิบ เพชร แล้ว step สี่ก็ฟรี แล้วก็จะได้ตั๋ว เอส พี สีม่วงครับ ก็คือจะมาเปิดต่อในนี้ ก็คือได้ใช้ สิบ ใบเนี่ย สิบ ใบได้ครั้งเดียวนะ ก็จะได้ oden แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือ สิบ ใบนี่ยังไงก็ได้ oden ส่วนอันนี้คือแบบใบเดียวครับ ใครแบบเอาเปิดนู้นสี่ step ปุ๊บ ลุ้นตั๋วม่วง เอ้ย เอาตั๋วม่วงมาเปิดลุ้นอันนี้ oden โอกาสออก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ คือถ้าดวงดีจัดๆของจัดๆก็คือตั๋วใบเดียวก็อาจจะได้หรือว่าไม่ได้ แต่ถ้าเอาชัวร์ก็คือ สิบ ใบได้ oden ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสของ oden ในตู้ step นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แล้วก็จะมีพวกโอนิงาชิมะคิดรอ luffy อันนี้คือล่าสุดที่เขามีให้ครับ แล้วก็เนี่ยพวกชอปเปอร์โรบินอะไรพวกเนี้ย ผมว่าตู้นี้ก็โอเคนะสำหรับใครที่อยากลุ้นตัว อี เอ็กซ์ แล้วก็ลุ้นพวกตัว Legend ที่เข้ามาใหม่ แต่ก็ยังไม่ใหม่สุด เพราะว่าไม่มีพวกเปรูวีวีอะไรพวกนี้ ผมว่าก็ใช้ได้นะ โอเค ในวันนี้ผมคิดว่าผมจะเปิดให้มันหมดสี่ loop นี่เลย ถ้ามันได้ oden ก่อนก็ดี แต่ถ้ามันไม่ได้เลยก็ถือว่าเป็นข่าวซวยไปแล้วกัน โอเคมา ลุยกันเลย จะได้ไม่เสียเวลา ถ้าไหนธงมันดำหรืออะไรผมก็ skip ไปเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันนานไปแล้วจะกินเวลาเพื่อนๆที่ดูอยู่ โอเค โอ้โห luffy มาคนเดียว อุ้ย ทองนี้ ธงแดง โอเค ลุ้น ลุ้นก่อน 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 ยังไง luffy ยังไง โอ้โห หูดำ หูดำ skip เลยสิไหมเนี่ย ไปเลยแล้วกัน นั่นไง เรียบร้อยครับ โคล่า โคล่า โอเค ไปต่อด้วยความรวดเร็ว ก็หมดไป สามสิบ เพชรนะครับ อันนี้ก็ ห้าสิบ เพชร โอเค สามคน โอ้โห ไม่มีสมบัติ แดง รอดูภูภูก่อนว่าสีอะไร เฮ้ย มี เอ้ยโกฟสามสองแล้วก็มีเรือข้างหลัง อุ้ย <laughs> ภูทองมาครบแก๊ง มาเฮ้ยโอเด้ง โหโล่ ตัวอะไรวะ อะไรวะนะ บิ๊กมัมสีเขียว บิ๊กมัมโฮเค้กสีเขียวครับ จะมีอีกไหมเนี่ย ก็ถ้าภาพมันแหลกก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะโทรศัพท์ผมนี่ ตอนนี้แบตน่าจะไหลเป็นน้ำเลย ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกัน เพราะเครื่องร้อนจี๋กด skip เลยแล้วกัน โอเค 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 ผมอีกมาเมื่อแปดห้า ไปต่อ ยังอีก เพลงมันค้างมาเนี่ย ใช่ไหม <laughs> โอ้แหลกมากโทรศัพท์ อุ้ย ทงทอง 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 ทองดำ ตะกี้ดีไหมเอ้ย เอาอีกแล้ว ครบสามสอง โอ้โห มัน skip จะ skip ก็ สองจิตสองใจ ยังไงอะ ไปดู เดี๋ยวแบตหมด แบตโทรศัพท์ผมหมดก่อน เฮ้ย วิ่ง โอเด้ง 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 อะไรวะ โอเค บัวแฮนค็อก บัวแฮนค็อก ได้อยู่ครับ ได้อยู่ เพราะผมยังไม่เคยมีก็ ตัวไหนยังไม่มี มีไว้ก็ดี skip เลยแล้วกัน โอเค อันนี้ อันนี้เป็นฟรีนะครับ step ฟรี ครบหนึ่งรอบแล้วก็ได้ตัวม่วง โอเด้งเฮ้อ มันไม่ทองอะดิ ทองแดงอย่างเงี้ย ยังไงอะ โอ้ โกบสิบสี่ โอ้หูดำไปเถอะ ไปสิ skip ไป ไม่ว่าละ นี่ครับก็ได้ตัวม่วงหนึ่งใบ <coughs> เดี๋ยวค่อยทีเดียวให้หมดก่อน ผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะ เอ๊ะเหมือนภาพจะลื่นขึ้นแต่ผมว่าไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ย คอก็ได้อีกตัวนึง ใช่ไหมเนี่ย โอเค อูซบเวลร้อยป่ะเนี่ย ช่างมัน ก็ได้เขียวผมยังไม่เคยมีครับ ก็โอเค โอ้สองร้อยเพชร ไปอย่างไว ไม่ได้อะไรเลย โอด้งโอเด้ง skip ไป โอเค skip ปุ๊บแม่งไม่มีอะไรให้ผมเลย เอาฟรี ไหนๆก็ โอ้โห ไปเถอะ ไปเถอะ เออ ไปเถอะ เต็บฟรีไม่ได้อะไรเลย หมดไปสองรอบแล้วนะครับ อืม มาคนเดียวก็ไป ไม่มีอะไรจริงด้วย โอ้โห หนักนะเนี่ย ก็ถ้าใครอยากเปิด แล้วก็มาดูคลิปนี้ก่อนก็อาจจะทำให้ เพื่อนๆเปลี่ยนใจกันได้นะครับ luffy ไนท์แมร์ อืม โอเค ดี ดี โคล่า ดี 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 โอ้จากแปดร้อยกว่า เหลือสี่ร้อยกว่านะครับเพชร ลุ้นกัน โอเค ไม่มีสมบัติก็ไป เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย <laughs> ไม่ให้อะไรสักตัวเลยอ่ะ สี่ดาว เอา สมบัติทอง โอ้โห ไปเถอะ ปัตโทโลเมโอ โอเค ตัวใหม่ ผมยังไม่เคยมี โอเค นี่สองใบละ โอ้โห เฮ้ย มันเคี้ยวไปไหมเนี่ย ก็ อืม ก็รู้นะว่าดักอ่ะ อุตส่าห์ไอ้หลงมาดักแล้วเนี่ย แดง โอเค เดี๋ยวรอดูภูก่อน คือผม ถ้าภูแดง โอ้ย โอ้ย อันนี้ อันนี้ดูหน่อย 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 ภูทองดูหน่อย มาครบกลุ่มเลย ยกเว้นจินเบย์ที่ยังไม่ได้อัปเดตแพท วิ่งเถอะ วิ่งแล้วก็ ปากี้ วิ่ง โอเด้ง โลอีกแล้ว โลอีกแล้ว โรบินเหรอ โอเค ยังไม่มี โรบิน เอ็น เอส ล็อบบี้ แฟรงกี้ สองปี มัดข้ามไป วิ่ง โอเด้ง โอเด้งสิ โอเด้ง โอเด้งไปอีกแล้ว ไม่มี โอ้โห ไปครับ โอ้ ไปเถอะ สกิปไป กดไม่โดนอีก โอ้โห โคล่าผมเอาไปแลก แลกใครได้มั้งเนี่ย เยอะขนาดนี้ โอ้โห เอา ธงทอง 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 แล้วไงต่อ ครบสิบสี่ ภูทอง ภูทอง ธงทอง วิ่งโอเด้ง ชัปเปอร์ เฮ้ย เฮ้ย โอเด้ง โอ้มัน ไม่วิ่งวะ ใครอะรุจิเหรอ โอเวลร้อยไปแล้วดิเพื่อน โอเค โอเค จี ซี พี ศูนย์ ก็ยังดีครับ โอเด้ง มันคงหมดแล้วแหละโอเค โอเค ถือว่ามันมันไม่ควรจะเปิดวะเนี่ย <laughs> มันหยุดไม่ทันแล้วครับก็ต้องไปให้สุดแหละมาขนาดนี้ โอเคธง ทองแดง ภูรอดูภูสีอะไร โกฟสามสองโอเคมีมีเรือข้างหลัง แดงคู่เลย มันจะมาให้ไหมเนี่ยอยากเล่นมากเลยนะ oden เนี่ย โลอีกแล้ว ใครกราฟเหรอไม่ใช่เฮ้ยอิโชเฮ้ยอิโชผมอยากได้โอเคดีดีดีฟูจิโทระ โอเคดีดีชอบชอบชอบ โอเคโอเค ได้ตัวใหม่มาเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ต้องไปปั้นก่อนแต่อยากได้ oden <laughs> โอ้สัก เดี๋ยวกันให้หมดไปไม่กล้า skip โอเคหมด loop สามไปแล้ว ก็ตัวสามใบแล้วตอนนี้ อืม อืม มันจะไม่มาจริงๆออกไปเถอะ โอเค เงียบครับ เหลือสองร้อยกว่าเพชร กันลูปสุดท้ายโอ้สามคน สามคนสมบัติทอง ธงโอ้โหไปเถอะ โอ้โหสี่ดาวไม่โผล่ สี่ดาวไม่โผล่ ผมเอาให้มันทะลุไอ้ตัวดำแล้วกัน ไปเปิดเพิ่ม โอ้โห เฮ้ยโล ดูแล้วก็ไปเลย อะไรเนี่ยอูรุสเหรอ โอเคยังไม่มี โล่เยอะเหลือเกิน จะเอาวิ่ง โอเคสุดท้ายของตู้สเต็ปครับ โอ้เสียงแหบเลย เฮ้ยสุดท้ายแล้วเพื่อน สักหน่อยดิ โอ้โหสุดท้ายคือไม่ไม่ไม่มีอะไรจริงๆครับ อ๋อยังไม่หมดเหรอ อ๋อเอ๊ะ มันสาม หรือมันได้เรื่อยๆวะมันก็เลยได้สิบใบ อ๋อใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมเข้าใจผิด หรือนี่มันสุดท้ายแล้วหรือผมนับเลขผิดวะ โอ้งงเหมือนกัน ไม่รู้อะมีให้เปิดต่อก็ดี เพราะเพชรยังเหลืออยู่ ได้พอดีเลยโอเค โอเค สุดท้ายแล้วขอเฮ้อะ ขอเฮ้อะนะ <laughs> โอ้โห โอ้โห ไม่มีเลย โอเคตัวดำมาหนึ่งตัว หมดแหละ เกลี้ยงฮะ ผลประกอบการแปดร้อยกว่าเพชร oden ยังไม่โผล่หัวออกมาสักกระตัว โซโลจูโร่ เอ้ย เอางี้จริงดิ เฮ้ย เอางี้จริงดิ เฮ้ย สโมเกอร์คุง เจ็ดสิบเจ็ดละ อ๋อ โอเค งั้นแสดงว่า loop loop step มันไม่มีจำกัดนะครับ คือไปได้เรื่อยๆ ก็ ลุ้นยัน สิบ สิบตัวได้ ไงดีวะ <laughs> รอร้อยเปอร์เซ็นต์ดีไหมเนี่ย โอ้ อันนี้เดี๋ยวกัน มา ranking result อะไรตอนนี้เนี่ย โอเค ไม่หลุดหมื่น ไม่หลุดหมื่นก็โอเค เดี๋ยวรับของก่อน อะไรอะ ได้ quest ข้างบนด้วย โอเค กี่ใบวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ย กดรับเลยแต่ค่อยไปนั่งดูทีเดียว แหลก โอเค ผมได้อีกห้าสิบเพชร เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผมมีหกใบเลยอะ <laughs> ถ้าเก็บอีกสี่ใบ อีกสี่ใบ เดี๋ยวนะ สี่ใบก็คือ โอ้โห ห้าร้อยยี่สิบเพชร มันจะเก็บยังไงวะ ให้ทันสามวัน นอกจากเติม ซึ่งผมไม่มีตังค์เติมอยู่แล้ว โอเคโอเค งั้นลุยต่อเลยแล้วกัน จะได้ดูกันด้วย เพื่อนๆ คุณผู้ชมก็ได้ดูกันด้วย ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะ สุดตีนขนาดไหน โหกะ กะไม่ อุ๊ย ทอง ว่ามันทองอยู่แล้วปะ โอเค มาหกใบมา หกใบมา โหเด้งมา มาวิ่งมา มา มาเหอะนะ หมัด หมัดก็โซโลไป อุ้ย โซโลด้วย โอเค เวลแปดสิบ โอเค โซโลเดโรซ่าเวลแปดสิบครับ โอเค โอเค คือถ้าหกใบนี้ไม่มาผมก็ ยอมแล้วอะ ผมก็ยอมแล้วแหละ skip ดีไหมเนี่ย วิ่งไหมโอ้โหโล โรบินเวลเจ็ดสิบ อืม สี่ใบ สี่ใบสุดท้ายสำหรับ oden วิ่งไหม วิ่งไหม โลไปเถอะ กราฟโอเค กราฟเวลเจ็ดสิบ เฮ้ย คือมันไม่ มันแทบจะไม่มีวิ่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวอื่นหรือว่าจะเป็น oden อะ เอา oden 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 ใครวะ คิซารุ โอ้ ตัวตั้งแต่ยุคไหนวะเนี่ย เอ้ย โอเค ผมไม่กด skip ละ skip แล้วมันไม่ได้ตัวที่ต้องการ รอ มา มา ธงแดงมา วิ่งมา อะไรก็ได้แต่วิ่งมาก่อน ภูทอง ภูทองหมัด
手も足も出せねえぞ。
ไปหมัดก็ไป เท้าโอ้ยเดรกเหรอโอ้ยตัวใหม่ก็ได้ได้ได้โอเคไม่เคยมี ตัวใหม่ก็คือ <laughs> ผมยังไม่เคยมีนะครับ โอ้ย โอ้ยไป โลไปเลย กราฟเอ้ย กราฟเวลแปดสิบ เอาไปลุยแรงได้ไหมเนี่ย โอเค โนเด้งครับ โนเด้ง no party เดี๋ยวนะ ตัวดำอยู่ไหน โอเค luffy รอ คิด คาตาคุริ ใครก็ได้ กราฟไม่เอาแล้ว แปดสิบไปแล้ว
よっしゃ、行くぞ。
มันไม่ได้อย่าง มันได้กราฟแน่ <laughs> ดูทรง
燃えてきた。
ดูทรงเอากราฟให้ผมแน่
よし、行くか。
โอ้โห มาเป็นฝูง เป็นเป็นทีมอย่างนี้ มายกกลุ่มอย่างนี้ โล
手も足も出せねえぞ。
คาตาคุริ คิดเหรอ เฮ้ย คิดก็โอเคนะ เพราะผมจะปั้นเวลร้อยอยู่ ก็เก้าห้าป่ะ โอเค เฮ้ย โอเคครับ สำหรับกาชา oden ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ก็ไม่ได้ครับ ไปดูผลประกอบการกัน ก็ได้สี่ดาวตัว legend เยอะอยู่นะ เดี๋ยวนะ ต้องเรียงตามตัวที่เพิ่งได้รับ โอเค ก็เยอะเหมือนกันนะ ตั้งแต่แฮนค็อกใช่ไหม สี่ดาวตัวใหม่ แล้วก็มีพวกตัวที่ผมอัพ เอ้ย ที่ยังไม่ได้ใช้แล้วเวลแปดสิบ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ คลิปอาจจะนานหน่อย แล้วก็ผมขอฝากไอ้นี่ลืมเลย ผมอาจจะแวะไป stream ที่ใน Twitch นะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้น เอ้ย ผมแปะลิงก์ไว้ใน description แล้ว ก็ฝากกดติดตามกันด้วยเผื่อไปนั่งเปิดแพ็คหรือนั่งเล่นนู่นเล่นนี่ อาจจะมีเล่นเกมอื่นหรือพูดคุยนู่นนี่นั่นด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ